Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเราจะได้รู้คะแนนกันแล้วนะครับเริ่มจากคะแนนของคุณราม
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้
คะแนนของคุณรามจากสุพรรณบุรีคือ มีคะแนนเต็ม หนึ่งพัน คะแนน จะได้เท่าไหร่ ลงท้ายศูนย์ครับ เก้าร้อย ห้าสิบครับ
เก้าร้อยห้าสิบคะแนนนะฮะเพราะฉะนั้นคะแนนที่น้องแพรนะฮะจากดินแดงกรุงเทพนี่นะครับต้องทำให้ได้คือมากกว่า เก้าร้อยห้าสิบคะแนน
ฝากรักลมพามาหา พี่จากใจหนึ่งเดียวดวงนี้ คิดถึงพี่ตลอดเวลา
คะแนนของน้องแพรจากกรุงเทพคือ ต้องได้มากกว่า เก้าร้อยห้าสิบ คะแนนครับ ถ้าได้มากกว่า เก้าร้อยห้าสิบ คะแนนเข้ารอบครับ ถ้าได้น้อยกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ตกรอบแค่นั้นเองครับ คะแนนของเธอคือ
ตัวแรกอยู่ที่เลขเจ็ดครับ
คะแนนครับมา
ไม่เป็นไร
เพราะนั้นจังหวัดที่ได้เข้าไปลุ้นหนึ่งล้านจาก เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย คือกรุงเทพครับ แล้วก็รับไป สองหมื่นบาทครับ
สองหมื่นบาทครับ สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นบาทคร
หนึ่งหมื่นบาทครับ
ับ สัปดาห์หน้ามาสนุกสนานกันต่อนะครับสระบุรีเจอกับนครพนมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านฮากับเงาเสียงนักร้องคุณภาพแคทลียามากระสี
อยู่บ้าง
ถ้าร้องออกไปมันอาจจะไม่เหมือนแต่มันมีเหมือนอยู่บ้าง โทรไปหาแม่ช่วยเอาถ้วยมาหน่อยไหมจะมาโชว์ให้นี่
อืม
แม่บอกไม่ทันแล้วตำน้ำพริกไปแล้ว
นี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นละเพื่อนฉันใช่ใคร คือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยัง
สนุกกับการแข่งขันชิงเงินล้านระหว่างสระบุรีปะทะนครพนม
ขอกราบขอบคุณ
ยุติธรรมกันดีอยู่เรือ
คืนวันอังคารหน้าสี่ทุ่มครึ่ง หลังละครจบ
สำหรับสุพรรณบุรีวันนี้ก็ทำดีที่สุดครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้กรุงเทพได้เข้าสู่รอบต่อไปแล้วยังไงก็ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจพวกเราด้วยนะคะ
มูลนิธิโรคมะเร็งโรงพยาบาลศิริราชจัดคอนเสิร์ตการกุศลศิริราชสุขสันต์ปันสุขในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ณห้องประชุมราชปนัดดาสิรินธรโรงพยาบาลศิริราชรอบบ่ายสองโมงและหนึ่งทุ่มรายได้สมทบทุนมูลนิธิโรคมะเร็งโดยไม่หักค่าใช้จ่าย